นี่นะ วันนี้จะสุ่มกาชา 50 รูบี้ กาชา 50 รูบี้ โอเคนะ ก็นี่เลยกด หนึ่ง สอง สาม ดีไม่ดี ดีไม่ดี ขึ้นอยู่กับดวง มาเร็ว ผมมาจะได้ไม่ต่ำกว่า 7 ดาว เลี้ยงอันนี้ก็มาแล้ว โอเค นี่ก็ดีนะ โอ้ ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ซินดี้ จนสลัด 6 ดาว โอเค เข้าไปในกิลด์เล็กน้อยครับ ผมจะหาเข้ากิลด์ อันนี้ 80,000 กว่าแล้ว โอเค เข้าได้อยู่ เข้ากิลด์เวล 8 นี่แหละ กิลด์เวล 8 มันมีสิทธิ์เท่านี้ โอเค เข้าแล้ว จบการสุ่มกาชาครั้งนี้